แชร์ทริคจัดร้านง่ายๆ จัดโซนร้านยังไงให้สะดวกง่ายและดูดี ในแบบฉบับลิ่ว-ชา ทุกครั้งเวลาลงพื้นที่สอนทางทีมงานลิ่ว-ชาจะประเมินรูปแบบร้านค้าของลูกค้าแฟรนไชส์ซีไม่ว่าจะเป็นรูปแบบซุ้ม ร้านค้าหรือคาเฟ่ทีมงานก็สามารถจัดโซนเคาน์เตอร์ชงน้ำให้กับลูกค้า เพื่อสะดวกต่อการจัดการภายในร้านของลูกค้าเองทางแฟรนไชส์ลิ่ว-ชายังมีอุปกรณ์ในทุกแพ็กเกจ
และ
เช่น กล่องใส่วัตถุดิบสติ๊กเกอร์
สติ๊ก
เครื่องซีล
แก้วเชค
หม้อพักชา และอุปกรณ์อื่น ๆ ทั้งนี้บางอุปกรณ์ลูกค้าอาจจะต้องเตรียมเองด้วยนะเวลาทีมงานเข้าไปเซตในร้าน
นะ
หรือให้คำแนะนำในการจัดการร้านจะได้สะดวก และเตรียมของที่จำเป็นต้องใช้ในครั้งเดียวจบ และร้านแบบซุ้มล่ะจัดแบบไหนดี พื้นที่จำกัดก็จัดได้งานขอพาส่องบรรยากาศร้านในรูปแบบซุ้มขนาด2คูณ 2ได้ว่าทีมงานจะจัดเรียงอุปกรณ์ให้ง่ายต่อการดูแลภายในร้านของลูกค้า
ทีม จะเห็น
และนี่คือภาพบรรยากาศร้านที่จัดเตรียมร้านเรียบร้อย พร้อมขายทันที และสำหรับใครที่อยากเปิดร้านชานมเป็นของตัวเอง หรืออยากเปิดแฟรนไชส์กับเรา สามารถสอบถามได้ตามช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยนะ